กรรมการ ตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือพระสงฆ์องค์เณรประชาชนและญาติโยมให้เข้าใจในหลักการทำทานะศีละเมตตาภาวนาก็ขออนุโมทนาสาธุขอท่านทลายจงเจริญงอกงามไพบูลย์ ในทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะเมตตาอุปเปกขาตลอดกาลนานเป็นนิจเทอญ
ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถาชื่นชมโสมนัสกับ ผู้ที่ได้รับรางวัลครูบาศรีวิชัยจบแล้วนะครับจากนี้ไปเป็นหนึ่งในส่วนของมูลนิธิครูบาศรีวิชัยที่สนับสนุนการศึกษาแก่พระสงฆ์สามเณรนะครับเพื่อที่จะได้ศึกษาธรรมนำปฏิบัติพัฒนา ลำดับต่อไปนี้พระเดชพระคุณจะได้เมตตามอบทุนการศึกษาให้แก่พระสงฆ์สามเณร วัดพระสิงห์วรมหาวิหารก่อนนะครับจำนวน15รูปได้แก่ สามเณรเฉลิมพลลือคำ สามเณรเฉลิมชัยตันธนะ ถวายทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาทนะครับ สามเณรชาญชัยหนูแก้ว ลำดับต่อไปจะเป็นทุนการศึกษาที่มอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาจำนวน15ทุนดังต่อไปนี้ นายอนุวัฒน์จันทาภูล นายณัฐพลบุญปัน นายศิวะสินจ้าง นายณัฐพลสุขสถาน ต่อไปเป็นทุนการศึกษา โรงเรียนเมตตาศึกษาได้แก่นักเรียน15นายดังต่อไปนี้ นายจักริดจาปัญญะ นายเบญจวัฒน์รัตนะ นายนพรัตน์ทิพย์ปัญญา ลำดับต่อไปจะเป็นการ ถวาย ทุนอาหารทุนภัตตาหารที่จัดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรณสำนักเรียนวัดศรีโสดานะครับ โดยในปีนี้น้อมถวายเป็นค่าภัตตาหารจำนวน 50,000 บาท ขอเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิได้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชวิมลเมธีณบัดนี้ครับ ครับท่านประธานมูลนิธิจะเป็นผู้น้อมถวายนะครับ 50,000 บาทเป็นทุนค่าภัตตาหารที่จัดถวายพระสงฆ์สามเณรในสำนักเรียนวัดศรีโสดาครับ พระเดชพระคุณพระราชวิมลเมธีเจ้าวาดวัดศรีโสดาเมตตา มาร่วมในพิธีในวันนี้ด้วย จากนั้นจะเป็นทุนการศึกษาที่มอบถวายแก่โรงเรียนธรรมราชศึกษา ขอเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิ ได้เข้าถวายแด่ พระครูปลัดสิทธิวัฒน์ ครูใหญ่โรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับ ครับส่วนที่สองนะครับบำรุงโรงเรียนธรรมราชศึกษาจำนวน 10,000 บาท ถวายแด่ครูใหญ่โรงเรียนธรรมราชศึกษาพระครูปลัดสิทธิวัฒน์ครับ และในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคล เป็นสิริมงคลในวันนี้เนี่ยนะครับ การที่พ่อเลี้ยงวิบูลย์โตวิวัฒน์ ได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้ได้รับรางวัลครูบาศรีวิชัย เจตนาคารวะอันยิ่งใหญ่ของพ่อเลี้ยงวิบูลย์โตวิวัฒน์ จึงประสงค์ที่จะได้มอบเงินสมทบเข้ามูลนิธิครูบาศรีวิชัยจำนวน 20,000 บาทครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิรับเงินจากพ่อเลี้ยงวิบูลย์โตวิวัฒน์เพื่อสมทบเข้าในมูลนิธิครูบาศรีวิชัยจำนวน 20,000 บาทณบัดนี้ครับ นี่คือกุศลเจตนา ที่ปรารถนาจะเพิ่มพูนบุญกุศล และก็เป็นทุนในการที่จะ เป็นประโยชน์ต่อมหาชนคนล้านนาสืบไปในนามมูลนิธิครูบาศรีวิชัยนะครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นกุศลเจตนา เป็นที่มาแห่งเกียรติยศที่ปรากฏเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ดังปรากฏนะครับ ผู้ที่เข้ารับรางวัลเกียรติยศ ได้ปรากฏท่ามกลางมหาสมาคมทั้งพระสงฆ์สมณเณร และผู้ใหญ่ศรัทธาทั้งหลาย ได้เดินทางมาเพื่อแสดงความยินดี มีถวายมุทิตาแด่พระครูภาวนาวิรัช และแสดงความชื่นชมยินดีกับผู้ที่เข้ารับรางวัลเกียรติยศมูลนิธิครูบาศรีวิชัยทั้งสองท่าน ซึ่งก็คือท่านผอ.ประยูรคำชัยกับท่านพ่อเลี้ยงวิบูลย์โตวิวัฒน์นะครับลำดับต่อไปนี้เราจะได้น้อมถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณและก็พระสงฆ์ในพิธี กระผมขอกราบอาราธนา ท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิรัชในนามพระสงฆ์สมณเณรนะครับได้เข้าถวายปัจจัยอันเป็นส่วนแห่งเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเป็นเบื้องต้นนะครับ การทั้งนี้ ด้วยความสำนึกในเมตตาบารมีที่พระเดชพระคุณได้โปรดประทาน เมตตาให้ พระเดชพระคุณบอกว่ารับแล้วก็จะส่งต่อนะครับ คือรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมอบสมทบเข้าในมูลนิธิครูบาศรีวิชัยเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิ หลวงพ่อบอกว่าถวายเท่าไรสมทบเท่านั้น นะครับจริงๆสมทบทุกปีนะครับในนามคณะสงฆ์จังหวัดถวายปัจจัย อันเป็นส่วนแห่งเครื่องไทยธรรมที่เป็นการถวายบำรุง นะครับบำรุงกำลังของพระสงฆ์ในการสืบสานพระพุทธศาสนา วันนี้ถือว่าเรามาทำบุญอุทิศ เราตั้งจิตกตัญญู เราเชิดชูครูบาศรีวิชัย และเราทำรงรักษาพระพุทธศาสนาไว้โดยการถวายกำลังแด่พระสงฆ์นะครับ ครับท่านอินสมปัญญาโสภาด้วยนะครับ ครับเรียนเชิญได้ร่วมประเคนนะครับ ในลำดับสุดท้ายนี้นะครับพระสงฆ์ในพิธีจะได้อนุโมทนา หลังจากนั้นในนามมูลนิธินะครับก็จะได้เข้าถวายมุทิตาแด่ท่านพระครูภาวนาวิรัชและก็จะแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครูบาศรีวิชัย และบัดนี้พระครูวิธานวรกิจจะได้นำพระสงฆ์ในพิธีอนุโมทนาขอเราทุกท่านได้ตั้งกุศลกัลยาณจิตน้อมอุทิศถวายมหากุศลแด่ครูบาศรีวิชัยณบัดนี้ครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะ จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
ใช่ครับ ท่านทวีสุนทรพัฒน์แสดงความยินดีกับพ่อเลี้ยงพิบูลโสภา เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพด้วยนะครับท่านช้าๆนะครับจะมีภาพบันทึกด้วยด้วยความดีใจนะครับที่มีท่านพระครูทองคำ ประธานกรรมการมูลนิธิครูบาศรีวิชัย ขอกราบความเมตตาบารมีอันยิ่งใหญ่จากพระมหาเถระเจ้าคณะตำบลพระสังฆการพระสังฆสงฆ์ทุกจังหวัดทั่วโลกได้เดินทางมาร่วมแสดงความชื่นชมยินดีเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้ และก็ในช่วงนี้นะครับเราจะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านนะครับ ในนามพระมหาเถระไทยที่จะแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล ผู้ที่ได้รับรางวัลครูบาศรีวิชัยในปีนี้ครับก็ขอเรียน แล้วก็ในนามมูลนิธินะครับขอขอบพระคุณสื่อทุกสื่อนะครับ ในนามมูลนิธิ
นะครับ แล้วก็ทีมชุมชนครับเวลา
<laughs>